สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงนะคะ เคล็ดลับการล้างปลาดุกให้หมดเมือกหมดคาว ใครผัดก็อร่อยนำไปทำอะไรก็อร่อยนะคะ การทอดปลาดุกง่ายๆ ให้เป็นชิ้นสวยไม่เละค่ะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ หอมกระเพรากรอบด้วยค่ะ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของปลาดุกก่อนนะคะ ปลาดุกที่ซื้อมาจากตลาดก็ล้างสัก 2-3 น้ำก่อน เอาเมือกออกก่อนค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปไม่ต้องกลัวเค็มค่ะ แล้วใส่ถุงละ2 บาท 1 ถุงเลยนะคะ ปลาดุก1 กิโลค่ะ จากนั้นก็ คลุกเคล้าขยำ เกลือให้ละลายดีค่ะ เราจะใช้เกลือกำจัดเมือกกำจัดคาวของปลาดุกก่อนนะคะ ปลาดุกสำคัญอยู่ที่การล้างค่ะ ถ้าเกิดล้างไม่ดี ใครทำก็ไม่อร่อยนะคะ ขยำเกลือให้ละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีก็เปิดน้ำใส่ค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ นี่จากเมือกเยอะๆก็จะใสขึ้นแล้ว พอเราขยำเกลือเสร็จเรียบร้อยค่ะ เทใส่ชามอีกรอบนึง จากนั้นให้ใส่แป้งมันลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แป้งมันจะเป็นตัวไปจับเอาเมือกเอาคาวของปลาดุกออก ให้ดียิ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 นาทีค่ะ พอเราหมักแป้งมันครบเวลา 5 นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เปิดน้ำใส่นะคะ แล้วก็ล้างแป้งมันออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ ล้างไปสัก 3 4 5 น้ำ จนน้ำใสสะอาดจนหมดเมือกหมดคาวดีเลยนะคะ พอเราล้าง สะอาดดีแล้วค่ะพอล้างมาประมาณ 5 น้ำได้นะคะปลาดุกของเราเกลี้ยงสะอาดดีแล้วไม่มีเมือกไม่มีคาวเลยค่ะจากนั้นก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีก่อนค่ะ ส่วนผสมในการทำปลาดุกผัดพริกแกงนะคะ หลักเลยก็จะมีปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ กระชายซอยค่ะพริกชี้ฟ้าเขียวแดงซอยใบมะกรูดซอยพริกแกงเผ็ดน้ำตาลทรายน้ำปลา แล้วก็ใบกะเพรานะคะใครจะทำกะเพรากรอบก็ได้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะแป้งทอดกรอบค่ะน้ำมันพืชผงชูรสตามชอบไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะก่อนอื่นเลยเราจะนำปลาดุกของเราที่ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ พอใส่แป้งทอดกรอบลงไปแล้วก็คลุกเคล้า ให้แป้งทอดกรอบเคลือบตัวปลาดุกของเราให้ทั่วถึงดีนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนได้ที่ค่ะจากนั้นเราจะทอดกะเพรากรอบไว้ก่อนนะคะ พอกรอบดีก็ตักใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ เราก็จะได้น้ำมันหอมๆของกลิ่นใบกะเพราด้วยนะคะ จากนั้นก็นำปลาดุกของเราใส่ลงไปทอดได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทอดปลาดุกของเราให้สุกให้เหลืองให้กรอบให้ได้ที่เลยนะคะ ปลาดุกต้องพักสะเด็ดน้ำให้แห้งดีก่อนค่ะหรือไม่ก็ใช้ทิชชู่ซับน้ำออกให้แห้งดีก่อนค่ะ เวลาทอดจะได้น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ทอดต่อให้สุกให้กรอบดีเลยค่ะ พอเราทอดปลาดุกของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการแล้วค่ะ ก็ตัก ขึ้นใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ การทอดปลาดุกไม่ต้องคนบ่อยค่ะทอดให้สุกให้เหลืองให้กรอบก่อน ถ้าเกิดมีติดกันนิดหน่อยค่อยแกะออกค่ะ แต่เวลากรอบแล้วก็จะหลุดออกจากกันโดยง่ายดายนะคะใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ พอเราได้ปลาดุกทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราจะมาทำ ผัดพริกแกงกันต่อเลยค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ แล้วก็ผัดให้พริกแกงหอมดีเลยนะคะ ผัดด้วยไฟอ่อนผัดให้พริกแกงมีความหอมดีก่อนนะคะ พอพริกแกงหอมดีเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะน้ำปลาต้องระวังนะคะปรุงไปก่อนไม่พอเดี๋ยวค่อยชิมเอาค่ะเพราะว่าพริกแกงจะมีความเค็มในตัวมาแล้วนะคะ ผงชูรสตามชอบไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะแต่ใส่ก็จะเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ผัดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ จากนั้นก็ใส่กระชายค่ะ พริกค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดกรอบไว้นะคะ ปิดเตาเลยค่ะปิดเตาแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดซอยมากน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ นี่แค่นี้ก็ได้ปลาดุกผัดพริกแกงค่ะปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงนะคะรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆค่ะ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะเวลาจะทานก็โรยด้วยกะเพรากรอบที่เราทอดไว้ ใหม่ๆหอมๆกรอบๆค่ะ เวลาทานคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะสูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะลองไปทำดูค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ